เหรียญโชคดี หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้ว จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปี 2554 เหรียญนี้สร้างเมื่อปี 2554 กล่องเดิมๆ ตรงนี้จะมีริ้วรอยตามธรรมชาติของเหรียญ เหรียญโชคดี จะเป็นเหรียญที่นิยมของหลวงพ่อเพิ่ม สวย อันนี้ เห็นเขาบอกว่ามีเหรียญเก๊แล้ว ก็ให้สังเกตจุดจ่ายตังค์ ตรงนี้ ตรงนี้ที่มุม เหรียญ ตรงนี้จะมีรอยแตก ตรงนี้จะมีรอยแตก เพราะว่าของเก๊ทำไม่ได้ ถ้าเป็นเหรียญแท้ จะคมชัด ตัวหนังสือ ริ้วรอยต่างๆ ก็จะคมชัด นี่คือ ขอบเหรียญ รอยตัดต่างๆ นี่น่าจะเป็นเนื้อทองแดง วัดป้อมแก้วจังหวัดอยุธยา 54 ชอบดูเหรียญ คนชอบดูก็ชอบดู ดูก็จะเพลิน